ยินดีที่พบกันนะครับ พบกันเช้าวันนี้ สิบหก สิงหาคม ริมโขงนครพนมฝนพรำๆนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดแล้ว วันเสาร์นะ อืม แต่เป็นวันเสาร์ที่แหมเสาร์สนุกเสาร์มีความสุขนะครับ โดยเฉพาะ <laughs> เรา เดอะคอปทั้งหลายนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่งจบลงไปนะครับ แชมป์เก่าหงแดงลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะบอร์นมัธนะครับ สี่ประตูต่อสอง เล่นเอา <laughs> เด็กคง <laughs> ก็เอา นะ ไม่มีอะไรง่ายจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ถึงแม้จะลงเล่นในฐานะแชมป์เก่า เล่นในแอนฟิลด์ด้วย แถมปีนี้นะครับเสริมทัพกันเรียกว่า สร้างความตื่นตาตื่นใจ ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับ ในขณะที่บอร์นมัธนี่โอ้โหมาแบบทีมพิกลพิการนักเตะย้ายทีม มิลอสเคอร์เคสก็มาอยู่นี่นะ <laughs> เออนะ สี่ประตูต่อสองนี่ถ้าดูเฉพาะสกอร์นี่ใครไม่ได้ดูเกมก็ต้องเอ๊ะมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ <laughs> แต่ที่ไหนได้นะครับ เป็นเกมที่เหนื่อยอีกเกมหนึ่งของลิเวอร์พูลนะครับ ถึงแม้ว่าครึ่งแรกจะทำได้ไม่เร็วนะครับ ได้ประตูออกนำไปก่อนจาก โอ้นะ เปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ฮูโก้ เอกิติเก้นะครับ ยิงประตูช่วยให้ทีมนำตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ พอครึ่งหลังนึกว่าจะเป็นงานง่าย เพราะว่ามาได้ประตูที่สองจากโคดี้คักโปนะครับ ซึ่งเงียบเหลือเกินในครึ่งแรกนะครับ มายิงประตูพาลิเวอร์พูลนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ เราก็จะเอาละนะ แต่นั่นแหละนะครับ บอร์นมัธไม่รู้อาศัยอะไรนะครับ ถึง โมติเวตตัวเองสร้างโอกาส ไม่กี่จังหวะนะครับ <laughs> ยิงประตูไล่ มาหนึ่งประตูต่อสอง แล้วก็มา ได้ประตูที่สองตีเสมอลิเวอร์พูลในช่วง ท้ายเกมนะครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับสกอร์ สองสอง นี่ <laughs> เด็กของกัดเล็บนั่งไม่ติดนะครับโอ้ นำ สองศูนย์ ถูกโดนไล่มาตีเสมอ สองสอง นี่ เป็นใครก็ <laughs> เข้าใจได้นะ โอ้นะ แต่นะ สุดท้ายนะครับด้วย กึนนะเป็นกึนของอาร์เนอร์ชล็อตนะครับเล่น เกมเรียกเปลี่ยนตัวเร็วนะครับอะไรที่ไม่ดีก็จัด หนักจัดเต็มโดยฉับพลันทันทีนะครับแล้วก็ได้ผลในที่สุด เฟเดริโกเคียซ่านะครับเป็น super sub มายิง พาลิเวอร์พูลแซง เป็น สามประตูต่อสองในนาทีที่แปดสิบแปดนะครับ เล่นว่าเล่นเอาสนามแอนฟิลด์ <laughs> แทบแตกนะครับ โอ้นะเป็นประตูแรกของเคียซ่า ใน พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ <laughs> นี่แหละนะ <laughs> คุ้มค่าตัวจริงๆก่อนที่บังโมนะครับโมเสสซาร่าซึ่งเงียบมาตลอดทั้งเกมทั้งเก้าสิบนาทีนะครับ มา นะ ขโมยซีน ในนาทีที่เก้าสิบสี่ช่วงต่อเวลาทดเวลานะครับ ปิดกล่องพาลิเวอร์พูล แซงกลับมาเอาชนะบอร์นมัธไปสี่ประตูต่อสองนะครับ เก็บสามคะแนนเต็ม สามคะแนนแรก ในสนามแอนฟิลด์นับหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธสี่ประตูต่อสอง คว้าสามคะแนน อยู่หัวตารางเป็นที่เรียบร้อย แม่นะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ เสียประตูง่าย เสียประตูเร็ว หลังๆมานี่ เหมือนอย่างที่อาร์เนอร์ บอกเลยนะครับก่อนเกมนะการจะเสียประตูสองประตูทุกนัดนี่ โอกาสที่จะเป็นแชมป์นี่มันยากนะครับ <laughs> ยากจริงๆนะครับ แล้วก็มันมันก็เรียกว่าบั่นทอน ขวัญและกำลังใจ สุดๆเลยนะครับการเสียประตูสองประตูในแต่ละเกมเนี่ย ต้องมีปัญหาอะไรแหละนะครับ <laughs> ต้องรีบแก้ อย่างเร่งด่วนนะครับแต่ก็นะครับยังไว้ใจได้ในแนวรุกนะครับ สี่ประตูที่ได้มาเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นประตูคุณภาพ ไปด้วย จินตนาการที่ เฉียบคมนะครับแล้วก็เด็ดขาดถือว่า ถึงแม้จะเสียประตูแต่ก็สามารถ ยิงประตูคืนมาได้ เอาละนะ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการเปิดตัว ฤดูกาลใหม่ ที่ไม่เลวนะครับ สี่ประตูต่อสอง สามคะแนนเต็มนะครับลิเวอร์พูล ชนะเมื่อคืนนี้ เด็กคงมีความสุขทุกคนทุกท่าน ยินดีที่ได้พบกันนะครับ วันนี้ สุข จริงๆแม่ <laughs> เออ นอนเล่นเอานอนไม่หลับเลย ต้องออกมาวิ่ง ฝนตกก็ยังต้องออกมาวิ่งนะ เอานะ ดูแลสุขภาพนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ